Greeting everyone สวัสดีครับ พบกับผมแอปเปิลเตอร์วันนี้นะครับก็อยู่กับรายการ MagraiGa ในตอนที่ ห้าสิบ กันแล้วฮู้ yeah สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เป็นไงกันบ้างครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะ <laughs> น่าจะ สาม เดือนกว่าๆได้นะครับ ยังเป็นยังไงกันบ้างฮะ ยังสบายดีกันอยู่ไหมครับ อืม ส่วนคนทำเนี่ยก็ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ รายการนี้ก็ยังอยู่เช่นกันนะฮะสำหรับรายการรีวิวมังงะสนุกๆรายการนี้นะครับกับมังไรงะนั่นเอง ช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่เดือนเมษาแล้วนะฮะ หายไปหลายเดือนเลยเนาะ ก็เข้าสู่หน้าร้อนเต็มรูปแบบนะครับถึงแม้ว่าช่วงไม่กี่อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับจะมีช่วงที่อยู่ดีๆก็หนาวขึ้นมานะฮะแบบ ไม่ให้ทันได้ตั้งตัวแต่ก็นั่นแหละมันจบไปแล้วนะครับความฝันมันจบลงไปแล้ว นะเข้าสู่โลกของความเป็นจริงอันดูเดือดเลือดพล่านนะครับร้อนแรงนะฮะดั่งพระอาทิตย์เหมือนเช่นเคยนะครับก็นอกจากนะครับความหนาวจะผ่านไปแล้วงานหนังสือก็ผ่านไปแล้วเช่นกันนะครับกับสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะฮะครั้งล่าสุดที่เพิ่งจัดไปที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับซึ่งจริงๆอันนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้ไปนะครับอืมและผมก็บ่นไปเยอะแล้วล่ะในไลฟ์อ่ะนะครับในไลฟ์ทาง ทวิต ดอท ที วี นะครับ ผมจะขอสรุปทางนี้สั้นๆแล้วกันก็คือผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แน่นอนครับงานหนังสือมาก็ย่อมต้องมีหนังสือใหม่ๆและวันนี้ผมก็ได้หยิบหนังสือการ์ตูนเรื่องนึงนะครับที่ ได้มาจากงานหนังสือจริงๆผมรู้จักการ์ตูนเรื่องนี้มานานแล้วครับตั้งแต่ตอนที่มันเป็นสแกนนะแล้วผมก็ได้มีโอกาสไปอ่าน ต้องบอกเลยว่าผมก็ชอบนะมันตลกดีนะครับแล้วก็ service <laughs> ได้ใจ นะฮะอืม พอได้ยินว่ามีคน แอล ซี เข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยผมนี่แบบ ตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็ นะฮะไปสอยมาเลยที่งานหนังสือ ครับผม สำหรับหนังสือการ์ตูนนะครับหรือว่ามังงะที่จะเอามาแนะนำกันในครั้งนี้เนี่ยก็คือเรื่องนี้นั่นเอง อ่าไซอิ๋วสยิวกิ้วนะครับอืมชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ Bonnou☆Saiyuuki นะครับอืมตามนี้เลยนะฮะ แค่หน้าปกก็รู้แล้วว่า service ขนาดไหนนะครับใช่ครับมันคือเอ่อการ์ตูนแนว เอ่อ comedy นะครับแล้วก็ service จะจัดเต็มไหมก็จัดเต็มอยู่นะใช้ได้อยู่นะครับ ก็สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็จะวาดภาพประกอบแล้วก็แต่งโดยอาจารย์ Crystal na Yousuke นั่นเองอ่าส่วนตัวแทนจัดจำหน่ายเนี่ยเป็นทาง เอ่อเซนชูคอมิกนะครับอืม ก็เอ่อในนี้เขาเขียนว่าแนว comedy อะนะนะเราต้องเติม Ecchi เข้าไปด้วยนะครับมันจะใช่เลยนะฮะ เหมาะสำหรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับราคา เก้าสิบ บาทด้วยราคา เก้าสิบ บาทเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องคาดหวังหรอกครับว่ามันจะไม่เซ็นมันเซ็นแน่นอนนะครับราคาเนี้ย อืม <laughs> เห็นว่า นี่คือพระโพธิสัตว์นะครับอืมยิ่งใหญ่ช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน เห็นหน้าเนี่ยถ้าใครเคยเล่นเฟสมานะครับโดยเฉพาะเฟสเอ็กซ์ตร้านะครับภาคเอ็กซ์ตร้าเนี่ย ผมว่าน่าจะคุ้นหน้าหน้ามันคล้ายๆกันกับเจ๊เคียร่านะครับเซโจอินเคียร่านะเหมือนมากคล้ายมากนะ อ่าก็เรื่องย่อนะฮะที่เขาเขียนไว้ด้านหลังเนี่ยก็คือ นี่คือตำนานของ พระคุณธรรมสูงส่งผู้เผชิญ กับ บททดสอบที่เรียกว่ากิเลสขบวนของพระถังซัมจั๋งมุ่งหน้าสู่ชมพูทวีปอ่าก็แน่นอนครับมันขึ้นชื่อว่าไซอิ๋วขนาดนี้มันก็คือไซอิ๋วนั่นแหละครับอ่าแต่ว่าเอามาตีความใหม่นะครับแต่งใหม่ อืมเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ อืม ข้าง หน้าปก ข้างนอกเนี่ยนะปกนอกเนี่ยว่าเด็ดแล้วข้างในเด็ดกว่า <laughs> สุดยอด ของโคตรดีนะครับเรื่องนี้ของโคตรดีนะฮะอ่ะมาก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องนี้จะก็คือไซอิ๋วนั่นแหละ นะฮะดังนั้น เรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็คือการเดินทางของคณะของพระถังซัมจั๋งนะครับไปยังชมพูทวีปซึ่งก็ต้องพบพานกับบททดสอบแห่งกิเลสมากมายนะฮะซึ่งไอ้บททดสอบเนี่ยก็ไม่ได้มาจากใครอื่นนอกจากลูกศิษย์ของพระถังนั่นเองนะครับ อืม <laughs> อืมกิเลสหนอดับหนอนะฮะกิเลสหนอดับหนอ <laughs> นี่เลยครับคำพูดยอดฮิตของการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะกิเลสหนอดับหนอนะครับ ตูดมาเต็มนะครับ หน้าอกมาเต็มนะครับ สุดยอดครับการ์ตูนเรื่องนี้นี่ทั้งนมทั้งตูดนะฮะบอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะชอบอะไรนะครับ คุณก็สามารถมาสมานฉันท์ในในการ์ตูนเรื่องนี้ได้ <laughs> ดูหน้าประถังบอกไม่ไหวแล้วซึ่งในคณะเนี่ย จะประกอบไปด้วยตัวป้าถังเองนะครับอ่าป้าถังนะฮะแล้วก็ตัวซึนหงอคงนะครับอ่าหงอคงในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นสาวหัวทอง twintail นะครับสายซึนปากร้ายคุ้นๆเนาะอืมมันก็มีแบบนี้หลายเรื่องอ่ะคำของพี่เทพยังคงใช้ได้เสมอนะครับไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย นะฮะหัวทองผูก twintail นะฮะตัวเตี้ย เกือบร้อยทั้งร้อยเป็นสายซึนแน่นอนนะครับ <laughs> อ่า แล้วก็ ตือโป๊ยไก่นะครับหรือโป๊ยไก่เนี่ยก็เป็นสาวผิวแทนนะฮะอ่าอกสะบึมนะครับขี้อ้อน อืมแทนตัวเองว่าเขาโอ้น่ารักนะฮะแล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือ อ่าซัวเจ๋งนะครับซัวเจ๋งเนี่ยจะเป็นสาวหน้าตายนะครับซึ่งโดดเด่นที่ตูด <laughs> ทำไมมัน คำพูดคำจาโอ้รีวิวการ์ตูนแนวนี้แล้วมันแบบโคตรกิเลสมาเต็มมาก <laughs> นะฮะอ่ามีมีดีที่ตูดนะครับอ่าเป็นสาวหน้าตายแล้วก็ลุกหนักนั่นเองนะสไตล์ของ ซัวเจ๋งในเรื่องนี้นะครับ อ่าก็เนี่ยแหละนะฮะจะเป็นการเดินทางนะครับร่วมกันของพระถังนะครับและเหล่าลูกศิษย์สาวสวยทั้งสามนะประจดประจนกับ อันตรายมากมายนะครับที่แม่งไม่พ้นเรื่องกามอารมณ์ <laughs> ดูหน้าพระถัง คือข้อดีเอ่อข้อดีนะครับของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นหน้าของพระถังนี่แหละ คือ พระถังหน้าตาของพระถังเรื่องนี้นี่คือสุดยอดนะครับแบบโคตรแน่ นะ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นการ์ตูน service นะ service จัดเต็มนะครับ ไม่เต็มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ดูแต่ละหน้าที่เปิดไปนี่มันแบบ โคตร กิเลสหนอดับหนอ <laughs> เออแบบว่าพระถังนี่ถึงกับทนไม่ไหวนะครับ ขอแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อห่วง มงคลทองนะครับ เอามารัดตรงนั้นน่ะนะฮะเพื่อที่จะ <laughs> กำจัดกิเลส <laughs> ดูนะ โคตรหนา <laughs> สุดยอดนะครับอืมก็นี่แหละนะฮะเรื่องเรื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อการ์ตูนเรื่องนี้นะแล้วก็เนื้อหาด้านในก็จะมีประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นนะฮะนอกจากจะมีความตลกปกฮานะครับแล้วก็ เอ่อ service แล้วก็ยังมีข้อมูลนะครับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องต้นฉบับให้อ่านกันด้วยนะครับอ่ะตรงนี้นะ เป็นข้อมูลสอดแทรกนั่นแหละที่ผมคิดว่าดีใช้ได้เลยนะครับ อ่าก็ จริงๆมันไม่มีอะไรพูดเยอะหรอกนะครับนอกจากโชว์ service ของการ์ตูนเรื่องนี้ให้ดูเอ่อถ้าจะมีอะไรให้พูดแล้วก็นะครับมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือจริงๆแล้วป้าถังเนี่ยแกเป็นคนที่เก่งมากๆคือแบบ เก่งสุดยอดอะนะฮะแบบมีพลังที่ เหลือเชื่อมากๆนะฮะแต่ว่า คือ ถ้าสมมุติว่าให้ป้าถังเดินทางไปยัง ชมพูทวีปจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะไม่กี่วันถึงนะครับแต่ว่า แบบนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่บททดสอบของ พระพุทธองค์นะครับตามที่พระโพธิสัตว์ได้บอกเอาไว้การเดินทางกับตัวลูกศิษย์เนี่ยแหละนะครับคือบททดสอบที่แท้จริงของพระถังนั่นเอง อะไรประมาณนั้นนะครับจริงๆพระถังเก่งมาก พระถังซัมจั๋งเก่งมากนะครับ อืมแน่นอนครับการ์ตูนแนวนี้ฮะการ์ตูนแนว service เนี่ยมันจะไม่มีฉากเอ่อออนเซ็นได้ยังไงครับมันต้องมีครับแต่ฉากต่อไปนี้ผมไม่เปิดให้ดูแน่นอนนะครับ ผมกลัวติดเหลืองนะไม่ใช่อะไร นะแค่นี้ก็โดน YouTube เล่นงาน มาเยอะแล้วนะครับล่าสุดนี่คือคลิปเอ่อ Spy X Fam ผมโดนแบนไปนะครับแต่ใกล้จะปลดแบนแล้วนะอีกไม่กี่วัน คิดว่าคลิปนี้ออกไปก็น่าจะปลดแบนพอดีถ้าเกิดว่าไอ้ที่ผมโชว์ก่อนหน้านี้มันไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อการ์ตูนเรื่องนี้น่าดึงดูดนะครับอ่าผมจะขอทิ้งระเบิดสักลูกหนึ่งก่อนที่จะจบการรีวิวครั้งนี้แล้วกัน <laughs> เออ ช่วยเป็นครั้งแรกของข้าทำให้ข้าเจ็บด้วยเถิดโอ้โอ้ ไปแล้วหนึ่ง นะครับ อยากจะเจอกับอาจารย์คนที่ยังงดงามกว่านี้จังเลย จิจื้อ ช่วยสัมผัสข้าให้มากกว่านี้ทีสิอ๋ออ๋อ คุณคิดว่านี่จบแล้วใช่ไหมไม่ยังไม่จบ ขอบคุณนะที่คลอดลูกให้ข้าคง นานี้ และนี่คือระเบิดลูกที่ผมโดนตอนอ่านสแกนจบเว้ย <laughs> ผมทำให้ผมไอ้รู้สึกว่าชอบนะนะน่าจะน่าจะมันดีน่าจะตลกดีนะดู มาทางร้องไห้เหงื่อแตกพล่าน หน้าตาอย่างฮา ใครกันนะ ที่จะทำให้ข้านะครับ ต้องจมอยู่ในกิเลสนะใครกันนะ ที่คลอดลูกให้กับข้าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มีชื่อคงอยู่ในชื่อกันทั้งนั้นนะครับทุกคนเลยทั้งสามคนเลย <laughs> นะครับมาก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นกำลังใจนะครับและอยากจะติดตามการเดินทางผจญการทดสอบแห่งกิเลสและผ่านนะครับการทดสอบเหล่านั้นไปให้ได้และจะผ่านไปยังไงนะฮะ ก็สามารถไปซื้อการ์ตูนเรื่องนี้มานั่งอ่านกันได้นะครับไซอิ๋วสยิวกิ้วนะ Bonnou☆Saiyuuki นั่นเอง ก็ตอนนี้ออกมาเล่มเดียวนะครับที่บ้านเราเนาะ <laughs> ผมน่าจะเอ่อซื้ออ่านไปยาวๆแหละเรื่องนี้สนุกดีนะครับสนุกดีใช้ได้เลยก็มีประมาณนี้ครับสั้นๆง่ายๆนะเกี่ยวกับหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้การ์ตูนเรื่องต่อไปที่ผมจะแนะนำเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะว่าจะเอาเรื่องไหนมาแนะนำก็มันยังมีอยู่แหละการ์ตูนที่ผมซื้อมาแต่ยังไม่ได้เอามาแนะนำเนี่ยแต่คิดว่าอืม มันก็ เลือกยากอะนะครับเลือกยากอยู่เดี๋ยวไว้เอาเดี๋ยวไว้ข้างหน้าแล้วกันเดี๋ยวค่อยเอามาให้เลือกกันนะครับ <laughs> นะว่า มีการ์ตูนเรื่องไหนบ้างที่ผมอยากจะรีวิวนะครับแต่ผม ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะรีวิวเรื่องไหนนะ จริงๆแล้วอ่ะมันมีเมะอยู่เรื่องนึงที่เซนชูอ่ะเขาได้ลิขสิทธิ์ตัวเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนไปนะครับแต่ว่าไอ้เมะเรื่องนั้นเนี่ยผมยังนั่งดูอยู่ว่าเฮ้ยมันจะสนุกจริงไหม ดูไปสองตอนแล้วผมชอบนะแต่ว่า ยังไม่พอที่จะทำให้ตัดสินใจซื้อเวอร์ชันหนังสือการ์ตูนมานั่งอ่านเดี๋ยวขอรอดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอรอดูก่อนนะ <laughs> อาจจะอาจจะนะครับโอเคก็สำหรับMagraiGaในตอนนี้ขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยหวังว่าจะติดตามรายการนี้กันต่อไปนะครับแม้ว่าจะหายไปเนิ่นนานมากๆเอ่อคิดว่าก็น่าจะทำให้ถี่ขึ้นนะเพราะว่าช่วงนี้น่าจะมีเวลาว่าง บ้างแล้วนะครับโอเคก็ขออนุญาตโปรโมทนะครับรายการข้างเคียงสักนิดนึงแล้วกันก็ ในวันที่ท่านผู้ชมนะครับกำลังรับชมMagraiGaตอนนี้อยู่เนี่ยในวันเดียวกันเลยนะครับจะมีคลิปของอีกรายการหนึ่งออกด้วยก็คือรายการ My Ranobe Review นั่นเองอ่ารายการในตำนานที่หลายๆคนน่าจะคิดถึงกันใน My Ranobe Review ตอนใหม่เนี่ยผมจะเอา ไลท์โนเบลเรื่องนี้มาแนะนำ คุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะหัวใจจะวายนั่นเองนะครับอ่า หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นสั้นๆก็คือ โรชิเดเระนะครับ อืมผมจะหยิบเรื่องนี้มาแนะนำซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอให้ผมรีวิว light novel เรื่องนี้อยู่และ ผมต้องขอบอกเลยนะว่าผมรู้สึกหนักใจมากๆกับการรีวิว light novel เรื่องนี้เนี่ยหนักใจยังไงและเรื่องราวของ light novel เรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับในรายการ My Runaway Review ซีซั่นที่สอง Act ที่ยี่สิบสองนั่นเองนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามารับชมยังไงถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปให้เพื่อนๆดูด้วยถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามคลิปนะครับสนุกสนุกรีวิวสนุกสนุกแบบนี้อีกก็ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามข่าวสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับช่องก็สามารถไปกดติดตามนะครับ Facebook Fanpage ได้นะครับ Apple Eater Official Page มั้งได้นะครับส่วนถ้าใครอยากจะพูดคุยกันแบบสดๆนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ ทาง twitch dot tv ซึ่งผมก็จะ live stream ทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์นะครับเวลาสองทุ่มกว่าๆช่วงนี้มาไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่นะครับอาจจะมาสักประมาณสองทุ่มกว่าๆสองทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้ก็ ไปพูดคุยกันได้นะครับลิงก์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะครับหรือว่า twitch dot tv ก็อยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับไปกดติดตามกันได้นะสำหรับวันนี้ผม Apple Eater ขอตัวลากันไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับฮู้เย่ อย่าลืมไปซื้อมานั่งอ่านกันล่ะบ๊ายบายเจอกันครับ โอ้โหคลิปจบไปแล้วแต่ยังไม่ยอมไปกันอีกกันหรือ ช่างแข็งแกร่งจริงๆยอมได้ข้าจะให้รางวัลกับพวกเจ้าเป็นฉาก service แล้วกันเฮีย